สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยไม่เจอกันนานมากๆมากเลยทีเดียวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคลิปวิดีโอที่จะมาทำก็คือ แต่งหน้าให้กันและกันนั่นเองค่ะ ก็คือยิ้มจะแต่งสไตล์ยิ้มให้ปิ๋มและปิ๋มก็จะแต่งสไตล์ปิ๋มให้ยิ้มนั่นเองนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เนี่ยไม่มีใครเรียกร้อง ไม่มีใครขอ request แต่ว่าอยากทำเองนะคะสนอง
Request เองล้วน
ตัณหาตัวเองเลยว่า
ๆว่าง
เฮ้ยอยากทำอ่ะว่างอ่ะคือว่างเหรอ ก็มีการมีงานทำนะคะแต่แบบอยากทำก็เลยแบบ เอ้ยเรามาทำด้วยกันดีกว่านะคะ แล้ววิดีโอนี้พิเศษสุดๆเพราะอะไรทุกคนจะได้ยินเสียงปิ่มค่ะปิ่มพูดค่ะปิ่ม
สวัสดีค่ะ
มากกว่าเห็นอีนี่อีกนะ แต่อีนี่พูดไงอีนี่มี2วิดีโอแต่อีนี่พูดไงแต่อีนี่ไม่พูดคือแต่งหน้าคือแต่งแค่ตาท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 าแล้วแบบคืออะไรสอนกูแต่งแค่ตาอย่างเงี้ยเหรอ
จบ สั้นๆง่ายๆจบนั่งนั้นก็คิดเองอะไรอย่างเงี้ย
คือนางมั่นใจไงว่าถ้าตาเป๊ะคือ
ทุกอย่างก็จบแล้วสวย
ทุกอย่างจบดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ นางก็เลยแบบว่าแต่งแค่ตาพอตาสวยแกจะไปแก้มปากสีอะไรก็เรื่องของแกอย่างเงี้ย
คิดเองคิดเอง
แล้วนางก็ไม่พูดไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่พูดทำคลิปไปเที่ยวสมุยก็ไม่พูดค่ะ อาจจะแบบได้เห็นนางพูดน้อยหน่อยนะคะจะเห็นอีนี่พูดเยอะหน่อยแต่จริงๆแล้วอย่าคิดว่าอีนี่พูดเยอะคนพูดมากคนเดียวนี่ก็พูดมากเหมือนกันแต่แบบออกกล้องไงอายสื่ออายสังคมไม่กล้าพูดนะ
พูดแต่แบบเรื่องไร้สาระอะมีสาระพูดไม่เป็นไม่ได้
คือ จริงๆแล้วนางแบบว่าสติดีกว่านี่ไงที่ชอบพูดคนเดียวนี่ก็รู้สึกว่าแบบการอัดคลิปแล้วพูดคนเดียวไปที่แบบธรรมดาปกติใช้คนคนเดียวแต่อาจจะเห็นว่าแบบเอ๊ะหน้าดีหรือเปล่าเพราะกล้องเราแพงกล้องเราดีนั่นเองนะคะ
จริง กล้องดีแสงดีทุกอย่างดียกเว้นหน้าค่ะ
กล้องดีแสงดีทุกอย่างก็ดีนะคะก็เลยเหมือนเราหน้าดีโอเคเราเริ่มดีกว่ายิ้มจะแต่งให้ปิ๋มปิ๋มจะแต่งให้ยิ้มซึ่งมียิ้มอาจจะหน้าเต็มกลับบ้านแม่อาจจะมีความตกใจ
ที่แบบ
เกาหลีวันนี้จะเปลี่ยนนางจากสายฝอเป็นแบบสายแบ๊วเกาหลีนะคะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนเป็นยิ้มต้องเก็บผมค่ะเพราะว่ายิ้มไม่ชอบอะไรที่แบบว่า ทำไมหน้าฉันมืดจังต้องเก็บอย่างนี้นี่อย่างนี้ ค่ะ
มันเคยให้ตอน
ใช่
วันปีใหม่ไม่ได้ใช้เลย
ชอบนะอ้าวอะไรอันดับแรกก่อนแต่งหน้าต้องทา primer ที่ยิ้มใช้ปกตินะยิ้มใช้ตัวนี้ ทาโฟกัสค่ะ ปกติกล้องนี้มันโฟกัส ดีมากเลยนะ แต่วันนี้มัน
เพราะว่า
คุมมันอะไรขนาดนั้นไหมอะมันก็แบบระดับหนึ่งอะแต่คือหน้ามันอะมันก็ต้องทำใจว่ามันก็ต้องมีน้ำมันอยู่แล้วอะแต่ตัวเนี้ยเบอร์รูขุมขนแบบค่อนข้างโอเคเลยสำหรับคนที่รูขุมขนแบบ กว้างๆกว้าง
มีกลิ่นด้วยอ่ะ
กลิ่นเหรอมีเหรอ
เออหอมหอมอ่ะ
ฉันไม่เห็นรู้สึกเลย
มีเนี่ยหอม
เหรอโอเคเราไม่ต้องไปทาซ้ำนะมันไม่ใช่รองพื้นนะเว้ยแค่ที่จะแบบว่าบอกทาซ้ำแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณนั่นแหละ5 นาที10 นาทีให้เขาได้มีการเซตตัวของเขานะคะไม่ใช่ว่า
ชั่วโมงนึง
primer ทาปุ๊บแล้วแบบแม่งจะเบลอรูขุมขนได้ทันทีแล้วมันไม่จริงอ่ะเห็นแล้วทุกคนเห็นแล้ว
เนี่ย คุย อันนี้คือใช้อันนี้ตลอดเลยอ่ะอันนี้
คือไม่มีตังค์เลยใช้อันเดียว
ไม่มีตังค์ซื้อใช่
นะคะ
3 ขวดแล้วนะบอกเลยอันเนี้ย
คือทำแตกไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ เทราด
ดีของเขาดีทูแมทนี่
ปกติแต่งหน้าให้เพื่อนทุกคนเลยนะยกเว้นยิปไม่เคย
ปกตินี่ก็แบบสายแต่งหน้าเองไงไม่ได้ว่าแต่งเก่งนะ
ตื่นเต้นอะ
แต่รู้ว่ามันคือบูเต้ตัวนี้ มันถลกมาเปิดเพราะว่ามันใช้จริงไงราคาก็ถูกแสนถูกตามตลาดนัดเท่าไหร่39ไม่ใช่ดิ59
ใช้จริง
49ซื้อร้านขายส่ง20 กว่าบาทเป็นแป้งที่ถูกมากแต่ดีมากดีมากคนดีจริงๆอ่ะ
เป็นแป้งที่ถูกมากเลยนะ
แบบเห็นแพงแล้วคืออะไรไม่เคยของแพงๆของแพงๆอันละแบบ3อันละ500อะไรไม่เห็นแพงนะคะ
ซื้อมาไม่กล้าใช้
ที่นี่นี่หูเห็นแพงสุดยอดเลยใช้แป้งก็ใช้แป้งก็ได้นะแล้วว่าแป้งมา
เป็นคนใช้พับตลอดอะไม่เคยใช้แป้งปัด
พับอันนี้มันจะแย่ๆหน่อยแต่ว่าราคาแค่นี้ไง
นี่ไงอันนี้ดีก็
อ่ะลงแป้งเลย
บวกไปเลย
นางก็จะไม่แป้งฝุ่นคุมมันอะไรเลยนะจะพับผสมรองพื้นเลยเพราะเพื่อนบอกเพื่อนมีริ้วรอยเยอะ
ไม่มีการใช้แป้งเอ้ยไม่ใช่
กลิ่นหอมนี่คือกลิ่นรองพื้นหรือว่ากลิ่นที่แกซักพับวะเนี่ย
กลิ่นในตู้อะตู้เป็นกลิ่นนี้
คือกลิ่นน้ำหอมในตู้นั่นเอง
ปกติไม่ค่อยใช้แป้ง จะมีแป้งอยู่แค่ตัวเดียวรองพื้นตัวเดียวชีวิตไม่มีอะไรมากมายเลยอะ
มันคือของมันดีไงบางทีเราลองใหม่ๆก็ไม่ได้ว่าแปลว่ามันจะดีเสมอไปนะทุกคนถ้าเจออะไรที่รู้สึกว่าใช้แล้วโอเคอะใช้ไปเหอะจริงมันจะได้ไม่เปลืองตังค์ด้วยแล้วก็แน่ใจเลยว่านี่แหละเกิดมาเพื่อฉันเข้ากับหน้าฉันที่สุดจริงๆมันผ่องมันไม่
แต่มันก็พองๆดีเนาะ
cakey ไงเป็นแป้งถูกที่แบบไม่ cakey คือแม่งดีมากเว้ยจริงๆพูดคำหยาบนิดหน่อยนะคะ
เพราะว่ามันดีจริง
คือยิ้มลงแป้งเสร็จแล้วนะต่อไปยิ้มจะลงแป้งให้ปิ่มตัวนี้
Rimmel Stay Matte
Rimmel Stay Matte
เราใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย
อันนี้แหละ ปิ่มบอกว่านางแพ้แป้งนางใช้อะไรอันนี้เดียวใช้พับเลยป่ะอันนี้อะนะ
เลือกใช่เลยเห็นไหมพอดีว่าหน้ามันแบบดีอ่ะเพื่อนก็ลืม
ลงรองพื้นก่อนลืมลงรองพื้น ใช้ตัวเดิมของเขานั่นแหละ
เพราะว่าใช้ได้ตัวเนี้ยแต่เคยใช้หลายตัวนะ นาฟก็เคยใช้
แค่นี้นะคะอย่าเยอะนี่ควรจะเก็บเข้าตู้แล้วก็งานแต่งงานบวชอะไรอย่างงี้ค่อยเอามาเวลางานที่แบบต้องพบเจอผู้คนเยอะแยะนะคะ
ใช่งานที่แบบ
คือติดตามของเราเนี่ยเราจะใช้พวกไม่ใช่ drugstore สิถึงขั้นตลาดนัดเลยแหละทีเดียวมิทีอะไรอย่างเงี้ย
ที่ดอก
Cathy Doll อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีนะคะมันดีแล้วมันก็ถูกด้วยไงมันแบบว่า สบายกระเป๋า ใช้ไปก็ไม่รู้หรอกแต่งดีๆไม่มีใครรู้หรอกว่าใช้เครื่องสำอางราคาหลักสิบอะก็คือลงรองพื้นเสร็จแล้วนะยิ้มก็จะลงแป้งให้ปิ่มลอนดอนนะคะ ไม่เคยใช้เลยว่ะตัวเนี้ย
บอกเลยว่าดี
มันเป็น translucent ปะ มันเป็น translucent นะคะ มัน translucent แบบ translucent จริงๆว่ะมันไม่ค่อยเปลี่ยนสีรองพื้นอะ
เห็นปะ
คือถ้าใครรู้สึกว่าสีรองพื้นตัวเองอะโอเคแล้วไม่อยากจะทำให้สีเพี้ยนอะตัวนี้ยิ้มว่าโอเคนะ
ไม่ดอกอ่ะ อันคิว
มาเขียนคิ้วกันนะเขียนคิ้วให้ปิ่มก่อนนะมี3อันมีนี้ไดโซสีเทาอันนี้ยิ้มใช้อันนี้ก็ดีอันนี้มิทีนเป็นแบบฝุ่นคือนี่แม่งโคตรถูกอะดีติดทนชิบเป่งแต่แบบแปรงที่ให้มามันแข็งอะ
อันนี้ดี ชอบ
มันชอบแข็งๆ
ชอบชอบ
แล้วก็อันนี้เหมยลินดาตัวนี้60 กว่าบาท
อันนี้
แต่แบบแม่งโคตรดีอะเอาไหนปิ่มให้เลือก
แบบนี้
เราใช้ที่เขียนคิ้วถูกนะคะแต่ว่าทุกคนเราใช้ที่ปัดคิ้วแพงค่ะเพราะเราใช้ของ
ได้หมด สำคัญสำคัญ
มิลเล่นะคะเราให้ความสำคัญกับการตกแต่งมาสคาร่า
ตีใช้สองใช้สามอันนะคิดว่า
เราจะเอาอันเนี้ยวาดโค้งแล้วเราจะเอาอันเนี้ยถมที่ถมคิ้วนะแต่จริงๆดูคิ้วนางนี่นางไม่เขียนก็ได้นะเว้ยอันนี้นางนี่เขียนโค้งหรือเปล่าคือคิ้วปิ่มนี่คือแบบเขียนโคตรง่ายอ่ะเพราะแม่งเป็นโค้งอยู่แล้วว่ะ
ไม่ได้กันอ่ะ
คือแบบถ้ากันนะมึงเอ้ยโคตรเขียนง่ายนะแต่ยิ้มจะเขียนสไตล์ยิ้มนะซึ่งมันจะเลอะเทอะเกินการนิดหน่อย
คิ้วโต
โค้งเสร็จแล้วนะคะเราจะมาถมคิ้วกันวิธีถูกและดีค่ะ
แพงด้วย
เห็นแพงเลยนะคะโอ้โหแต่แปรงมันแข็งจริง
มีแปรงเขา
แต่แม่งแกชอบแบบว่า
ดีชอบ
ฉันขอใช้แปรงฉันละกันนะ ฉันว่ามันแข็งเกินไปว่ะ
มันแบบบังคับง่าย
มันบังคับง่ายไงแต่แบบโป๊กับโป๊จริงๆอ่ะ นี่ชอบอะไรนิ่มๆไงแปรงเขียนคิ้วก็นิ่มๆไง จะบอกว่าอันเนี้ยถ้าเราฉีดน้ำลงไปนี้แล้วว่าจุ่มๆนะโคตรติดทนเลยจริงๆแล้วเวลาเขียนเสร็จอ่ะชอบอะไรป่ะยิ้มชอบเอาอีเนี่ยพู่กันที่เขียนคิ้วมาไล่ด้านอย่างเงี้ย
ไปทำ
ไม่ต้องกดลึกนะไม่ต้องจุ่มใหม่นะเอาที่เหลือนะเพราะเดี๋ยวเราก็จะใช้พวกแบบ shading contour อะไรอีกเงี้ยเนี่ยยิ้มจะทำแบบนี้แล้วก็เอามือถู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  คือเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเสียดายที่เขียนคิ้วที่ติดอยู่ที่แปรงเนาะไม่รู้จะทำอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดลุคเบาๆก็คือจะทำแค่นี้จะไม่ shading ซ้ำอีกรอบหนึ่ง นี่ นี่คือเสร็จแล้วเขียนคิ้วทำไมถึงจะเขียนคิ้วนะคะ
ปัดก่อน
แต่คิ้วฉันอะมันรกอะแก
นี่
ฉันไม่ได้กันเลยนะจริงไม่ได้กันเป็นคนแปลกอย่างหนึ่งคือแบบไม่กันคิ้วจนกว่ามันจะรกจริงๆจนกว่ามันจะแบบว่าไม่ไหวแล้วอะควรกันอย่างเงี้ย
อันนี้กันตลอดยกเว้นวันนี้
คิ้วสีเทาจะทำให้เราดูแบบ Korea style
แบบคิ้วแกเขียนง่ายอยู่ แค่วาดโค้งแค่นั้นเองนะ
แนะนำว่าก่อนเขียนคิ้วต้องกันคิ้วนะคะทุกคนมันจะทำให้เราคิ้วเป๊ะมากขึ้นนะแต่นี่เป็นโรคจิตนี่รู้สึกว่าตัวเองกันคิ้วไม่สวย ใช้ primer นะคะ primer ตา
ใช้จริงอย่างเงี้ยมันหายไปแล้วนะของอินทูดี้
อันนี้ของ Intudy นะทุกคนคือ
เออเห็นขวดที่ทำงาน
เห็นขวดจะต้องรู้แหละ Intudy เป็นคนลักษณะนี้มันเป็น
แต่มันหายไปละ
primer ตา Intudy
เขาว่ามันดีอ่ะ
ในตำนานนะจ๊ะ
มันดีมากเลยนะ
แต่ยิ้มเป็นคนทา primer หน้านี้ไม่ทา primer ตาเพราะยิ้ม
ไม่ค่อยแบบมันหน้า
ไม่แต่งตามันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่จำเป็น
นี่แหละเสร็จละ
เสร็จแล้วแค่นี้ ใช่ไหมฉันน่ะไม่เคยแต่งเลยนะแบบเนี้ย
เออมีพกมาสองพาเลต
คือเนี่ยอันเนี้ยคืออันเนี้ยเป็นของตัวเองนะของยิ้มนะเป็น
ไม่จำเป็น
smoky จะมองว่ามันสวยไงคือมันเป็น
เออ
smoky อย่างเงี้ยแต่ใช่ไหมไม่เคยใช้เลยอะไม่เคยใช้เลยจริงๆคือแบบได้มาแชโดว์เนี่ยเอาตรงๆมันติดทนนะ
เอออันนี้อะไรวะ W W นะ W เสียคือทุกอย่างเลยล่ะ
เออ W7 เออมันไม่เห็นแล้วแหละไม่ต้องดูหรอกแต่ของ W7 ไอ้ยี่ห้อนี้ก็ดีหลายอย่างนะ
เออ สีอะไรไม่รู้
เออ lip matte อะไรของมันก็ดีนะถูกด้วย อันนี้ของ Maybelline Block Note เออนั่นแหละ palette ของเขาอะมันจะไม่มีชื่อสีนะทุกคนเอาเป็นว่า
ไม่เคยใช้อะเหตุผลคือไม่ได้ใช้
มันเป็นสีแบบทองทองเขียวๆอะ
แต่มันเป็นเขียวๆอะมันจะสวย
เออนึกออกปะมันเขียวๆอะเหมือนเขียวขี้ม้าแต่มันมีความทองทองอะเออเนี่ย
ก็แบบ ใช่ก็แบบมันสวยดีอะ
คือดูซะ เออมันก็แปลกไม่เคย
ไม่เคยใช้ก็เลยใช้หน้าเพื่อนดีกว่า
เห็น เออ สีนี้ก็ได้หรอ
สีนี้ ตรงแบบ กลางๆตาตามันจะได้ดูแบบ โตๆนิดนึง
บนใช่ไหม
ตรงบนไหมอะ
อันนี้ก็บนสุดแล้วแหละ อ๋อมีความแบบว่าชี้โคนขนตาเพื่อให้ดูเขาเรียกว่าอะไรตาไม่ลอยถูกป่ะ
เออมันจะได้เชื่อมกันไง
นั่นแหละเป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยคิดจะทำหรอก ปิ่มเป็นคนแต่งหน้าเก่งชอบแต่งหน้าแต่ปิ่มไม่เคยแต่งหน้ามาเรียนนะทุกคน
เออหน้าสด
มาเรียนปิ่มจะทาแค่ปิ่มจะเขียนแค่คิ้วแล้วก็ทาปากเออซึ่งแต่งเนี่ยแต่งหน้าไม่เก่งแต่แบบชอบเนี่ยนี่ก็จะแบบแต่งไปเรียนทุกวันจนเพื่อนคิดว่านี่แต่งหน้าเก่งไม่ใช่กูไม่ได้เก่งกูแค่แบบอยากแต่ง
ถ้าเขียนอะไรเนอร์เขียน
อะไรเนอร์ แต่อะไรเนอร์จริงๆอะยิ้มใช้แต่ยิ้มมองเราฉันไม่ใช้มา
เขียนอะไรเนอร์ให้เพื่อน
เดี๋ยวค่อยถ่าย
พิมอะ
สีมุกมุกอะเออสีมุกมุกลงตรงไหน
เบนอะให้ข้างบนอะเออใช่
อาจจะใช้ blend ให้ทุกอย่าง smooth เข้าด้วยกันโอเค
ง่ายก็แบบปุ๊บปุ๊บไปเลยไม่แกพูดถึงไหนแล้วนะ
โอเค จะบอกว่า liner ไม่ควรใช้ถูกๆแต่ว่าคนไม่ใช่ถูกๆในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแบบ drugstore หรืออะไรนะคะถูกๆหมายถึงแบบไม่มีที่มาที่ไปอ่ะคือเป็นของที่แบบตลาดนั้นแบบที่ไม่มียี่ห้อเลยอย่างนั้นอ่ะคือเจ๊เคยใช้แล้วเป็นตากุ้งยิงคือมันเกิดจากแบบสกปรกไง
อืม
แล้วด้วยความที่แบบอาจจะล้างไม่เกลี้ยงด้วยหรืออะไรหรือเปล่าเงี้ยมันก็เลยเป็นตากุ้งยิงขึ้นมาแล้วคือแบบก็ต้องไปผ่าออกไปอะไรออกเงี้ยแต่คือส่วนตัวยิ้มมาเคยใช้อายไลเนอร์แล้วยิ้มมาล้างไม่เกลี้ยงแล้วผ่านไป2
อืม
วันแต่ยิ้มก็ไม่เป็นอะไรเพราะว่าตอนนั้นใช้อะไรก็ใช้มิทีนปกตินั่นแหละ
เสร็จแล้วอะ
เสร็จแล้วนี่คือตานะคะ
เพราะว่า
คือยิ้มมาเป็นคนที่ถามว่ามีอายแชโดว์ไหมทุกผู้หญิงทุกคนต้องมีแหละไม่ใช้ใช้อย่างเงี้ย มันเป็น กลับด้านด้วยเอาเก้าบาท
ที่แบบ
palette ของซิวาน่าอ่ะเป็น
บัตออน
blush on แต่คือฉันก็จะใช้ในการที่มาทำอายแชโดว์นะมันจะให้รู้แบบว่าสีเดียวไงมันจะดูแบบแต่ง
เบาๆ คลิกสิ
คือเหมือนแบบมันเป็นสีเดียวกับแก้มเราแต่มันก็ดูแบบ มันคือสิ้นคิดอะลุคสิ้นคิดแต่แบบดูดี
คิดอะไรไม่ออกอะ
คิดแล้วไม่ออกแต่อย่างนี้คือไงก็รอดตอนแรกนะคะยิ้มจะใช้เนี่ยแหละสีอันนี้แหละคือเขาไม่ให้เป็น
ใส่จบ
contour ใช่ป่ะ มันก็ไม่เชิงคัดเบ้าหรอกเพราะว่าส่วนตัวยิ้มไม่มีเบ้าให้คัดและฉันก็ไม่ทา primer ตาด้วย
ทาโรด
ถามว่า ตาฉันอะมันว่ามันมากแต่เป็นคนไม่ใช้ว่ะไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ไม่เหมือนตาหรอก
เป็นเพราะไม่ค่อยแต่งตาด้วยแหละแบบแค่นี้ เสร็จแล้วนะจ๊ะฉันก็จะเอาสีชมพูยิ้มเป็นคนชอบแบบ คือยิ้มเป็นคนตาสองชั้นหลบในใช่ไหมฉันก็จะไม่เน้นตรงนี้ฉันจะเน้นหางตาคือแบบให้รู้ว่ากูทาอายแชโดว์ด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็จะเน้นหางตาเงี้ยให้เข้มๆไปเลยอะเข้มแค่หางอะนี่คือสไตล์แบบว่า Korea style คือไม่รู้เวลาเราดู IG พวกนางแบบเกาหลีเห็นมันก็แต่งแบบเนี้ยเหมือนเน้นปลายอะ ปลายหางๆเงี้ยไม่รู้หรอกคิดเอาเองมโนเองแต่เห็นส่วนใหญ่แต่งอย่างนี้ไงอย่างเงี้ยแค่นี้พอไปหยิบอันนี้เป็น smoky แต่ยิ้มจะใช้แค่สีขาว คือทั้ง palette เนี่ยกูใช้แค่สีขาว
อย่างงี้ซื้อแบบไอ้นี่ก็ได้นะ
Single eye shadow ไหมจริงๆจริงใช้แค่สีขาวจริง
เออ
รู้สึกแบบอยากแต่งอะอยากแต่งอย่างเงี้ยแต่แบบ
แป้งนุ่มมากค่ะ
แปรงมากแปรงดีมากนะคะขอฝากร้านนะไม่ใช่ อ่ะแล้วหลังจากทาก็จะใช้สีชมพูเข้มนี่แหละ ฉันก็ทำนะเชื่อมตาฉันก็ทำลืมตา ฉันก็ทำเชื่อมตาแล้วนี่นะคะเป็นสิ่งที่ทำให้เราดู Korea มากยิ่งขึ้นอินทูดี้อีกแล้วคือชอบแบบนี้จริงมันเป็นอันนี้ไงหัวตาวิ่งวิ่งอันนี้
อ๋อ
คือมันจะมีแบบจิ้มจุ่มใช่ไหมกับแบบอันนี้แต่คือจิ้มจุ่มอะชอบเอามาทาตาเกลี่ยๆไงทาปากกาเกลี่ยๆแต่อันนี้ฉันชอบมาทาหัวตารู้สึกว่ามันหนักมันแน่นมันแบบ
ตา อ๋อติดทน
แต่ถามว่าลืมตาค่ะเพื่อน ขอหน่อย นี่แหละ พอทานี้ปุ๊บดูแต่งหน้าเยอะขึ้น นี่นะคะ มันจะวิงวิงเนี่ยแหละชอบแต่งแบบเนี้ยไม่รู้เป็นอะไรเห็นวิงวิงหัวตาเขาเลิกแต่งมาประมาณหลายชาติแล้วอะแต่ก็ยังจะแต่ง สีชมพูกับ glitter หัวตา ขอแค่นิ้วเถอะ
นี่ว่าดีที่สุดเลย
จริงๆนิ้วแม่งติดผลิตภัณฑ์ดีแบบสุดๆเลยนะ หัวตาเราต้องแบบวิง คือแต่งตาแค่นี้จริงๆลืมตาเนี่ยแต่งตาแค่นี้จริงๆอะส่องกระจกส่องกระจก อันนี้คือดีจริงๆอะใช้เองใช้จริงๆอันนี้ของไลฟ์ฟอร์ดคือมันดีอีกอันถูกก็ไม่ถูกมากอะ199 200ประมาณนั้นคือถ้าอยากได้ถูกจริงๆนะมิดทีนพูดเลย
มิดอินดีนะแท่งสีเงิน
ใช่สีเงินรุ่งพลอยเชอมาคือดีอะคือแบบ100 กว่าบาทเซเว่นก็มีซื้อไปเถอะหรืออยากประหยัดตังค์อีกซื้อหลายๆแท่งเก็บไว้ใช้อย่างเงี้ยนะ ในร้านขายส่งค่ะถูกมากพูดเลย
มากเมาส์มอยปัดขนตาจิโน่แมคเครนะคะถูกและดี
ต้องเลือกเลยต้องหลับอ่ะ
ลืมไม่เอาหนัง
ลืมตาเอาหนังก็พอละ
อ่ะ ลืมตาลืมตา ดูหนังปะ
ใช่
อ่ะจริงๆขนตาไม่โคตรหนาเลยนะเว้ยแค่ปัดมาสคาร่าก็ได้แล้วนะจริง พูดถึงต่อว่าฉันเป็นคนไม่ติดขนตาปลอมเลยไปไหนกูก็ไม่ติด นะคะซึ่งยิ้มไปถอยมาใหม่ตัวนี้
ไม่เคยใช้เหมือนกัน
ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ มีการแบบรีวิวนิดหน่อยมาในตัวด้วย
ว่า นกยูง
เห็นเขาพูดเห็นเขาบอกไงว่าแบบมาคาร่าเขียวทีแม่งดีเวอร์วังอะไรอย่างเงี้ยอีนี่ก็แบบ
เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ
เฮ้ยมันดีเหรอแล้วมาคาร่ามิทีนปกติก็ใช้อยู่แล้วไงสีดำอะรุ่นปูพยายามเฮ้ยดูดิเนี่ย
มันเป็นแบบเกลียวๆอ่ะ
มันเป็นเกลียวๆไม่เคยเห็นมาคาร่าแบบนี้ว่ะ
จริงเหรอไหนไม่เคย
ลืมตามองต่ำนะ
ขนตาเหิน200องศาดุดนกยูงลำแพง ด้วยมิสทีน Open Up อะไรอะ Peacock Mascara
อุ้ย มันเปื้อนกันก่อน
สีอะไร
เฮ้ยมันสวยมันสวยมันปิ่มติดขนตาปลอมแล้วด้วยความที่แบบว่านางขนตาเยอะอยู่แล้วไงนางขนตาเป็นแพรอยู่แล้วไง ว่ะ อ่ะดู ต่อไปปัดอีกข้างนะจ๊ะ ปัดปกติปัดขนตาล่างไม่เอาจริงปัดใช่ไหม
ไม่ปัด
ไม่ปัดใช่ไหม คือ
ยกเว้นคืมใจ
เดี๋ยวเป็นแบบ พิศวงอะไรขึ้นมาใช่ไหมเหลือกตาให้หน่อยได้ปะ
เดือกคือไหน
เหลือขึ้น ยกเว้นนึกคืนอะไรใช่ไหม จริงๆนี่เป็นคนอยากปัดขนตาล่างมากแต่ปัดไม่ได้เป็นหาอะไรแล้ว กระตาเนี่ย เป็นหาอะไรก็ไม่รู้อยากปัดมากอ่ะเสร็จแล้วเฮ้ยมันดีว่ะมันดีเสร็จตาของปิ่มแล้วนะคะต่อไปปิ่มจะทำอะไรให้ยิ้ม
อะไรนะตัดขนตาของอะไร
มิทีนปะเนี่ย
ของมิทีน
เคยใช้มาก่อน รู้
แต่เขาว่าของไอ้นี่ดีอะ Into D
ฉันใช้จิโน่แมคเครฉันรู้สึกดีฉันต้องลืมตาถูกปะ
ไม่ใช่ Into D แต่ว่า ตื่นเต้นว่ะ
ไม่หนีหนังตาเป็นพอค่ะ
ไหนขนตาวะ
ไม่มีคือมันมีแต่มันยาว
มันจะดูเป็นยาวนะเนี่ยขนตายาว
แต่มันยาวแต่มันเขาเรียกว่าไงอะไม่เป็นแผลอะ
ต้องหนึ่ง โอเคไหม
ไม่หนี มีความมือสั่นรู้สึกได้ ทุกคน
อันเดียวเพราะว่าอันนี้มันแบบดีอะ
เอาจริงเวลาอยู่บ้านจริงที่เรามีเขาแต่งของเราเองฉันก็จะปัดสองอัน
มองต่ำ
มองต่ำ คือสมมติว่าฉันอยากได้หนาฉันปัดอันนี้อยากได้ยาวฉันก็ไปอีกอันที่เพิ่มยาวได้ คือมาคาร่าก็พูดเลยว่ามันไม่มีอันที่ทั้งหนาทั้งยาวเลยจริงๆอ่ะโมมันโม้จริงไม่ได้บอกเขาไม่ดีนะอีที่เน้นยาวมันก็ยาวจริงไงแต่มันไม่หนาอีหนาก็หนาไงแต่แบบกูอยากได้ยาวด้วยอ่ะกูเป็นคนความต้องการสูงอ่ะ
ไม่เข้าใจ
ก็เลยปัดสองตัว
ตอนนั้นเรา
นั้นปัดมาคาร่าสองตัวจนเพื่อนทักว่ายิ้มติดขนตาปลอมเหรอแสดงว่าปัดหนามาก
เบาๆเดี๋ยวหาอะไรเบาๆ
มีหลายยี่ห้อมากเลยอ่ะดูดิ
ใช่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น มีหลายแบบอ่ะเอาไหนเลือก
ต้องได้ให้ช่วย
จ้าเก่งไม่ได้เลือกยิ้มเลือกยิ้มเจออันนี้ยิ้มชอบมันดูแบบญี่ปุ่นดีอ่ะ ดูแบบโคเรียญี่ปุ่นอยู่ที่เบ้าหน้าด้วย
สีน้ำหนีญี่ปุ่นเลย ไม่มีความบางใดๆทั้งสิ้น
ของเมลินดานะคะถูกและดี
เฮ้ยมันดีนะ
ใช้กาวติดขนตาอะไร
ไดโซ
กาวติดขนตาที่แบบถูกๆเลยจริงๆนะอันนี้อีกาวม่วงกาวเหม็นๆอ่ะ จำหน้าไว้กาวผีเสื้อม่วงเหม็นๆอ่ะอันนี้20 บาทเองนะดีดี
ไม่เคย
ถ้าเป็นวันแบบไม่ได้ถึงออกมาขนาดนั้นติดตาหางตาก็ยังต้องติดนะแต่ไม่ติดแต่คือแค่แบบเดินสยามกินข้าวที่บ้านกินข้าวกับเพื่อนอะไรนี่ไม่ติดไงนี่แบบปัดมาสคาร่าพอจบ
ตาพอ
มันก็จะแบบว่าเป็นแพรๆใหญ่ๆหน่อยเนาะ นั่นแหละนี่คือ
เออไม่เคยเห็นติดขนตาเลยอะนอกจากวันใบเนีย
ไม่ค่อยติด มันติดใบเหนียงจริงใบเหนียงจริง everyday มันไม่ติดอ่ะติดขนตาเสร็จแล้ว
จริงๆอะเรียกมันว่า Oppo Oppo
จริงๆไม่ออกโบแต่จริงๆมันคือ ODBO นั่นแหละคือรู้จักกันไอ้นั่นแหละ
ก็ได้ ODBO เออ ODBO ก็ได้ ใครๆก็รู้จักกับแปรงหัวตัด shading
หญิงใช้หัวตัดใช่ปะแต่เขาใช้อันเนี้ย
ดีมากเลยนะคะแปรงเนี้ย
มันแน่นไงคือมันแน่นยิ้มแบบเป็นคนที่แบบ
นิ่ม
เฉดออฟลงเงี้ยเพื่อนชอบถามว่าแบบ ใช้ดีไม่แกซื้อที่ไหนอะไรเงี้ย
ให้บอกเขาไปเลย
ก็บอกว่าเนี่ยซื้อร้านนี้แหละ
แม่ค้าใจดีเหนียงเนี่ยค่ะ
ตรงนี้ทำไม่ได้นะคะอะไรจมูก ไม่มีเงินศัลยกรรมก็ต้องไลฟ์กันต่อไปค่ะทุกคน นะคะเอาวันเนี้ยเอา shading มา คือเป็นคิวเลยแล้วก็ลืมลบ นี่เป็นของ Maybelline แต่นี้มันสี light ไงยิ้มว่ามันอ่อนไปสำหรับยิ้มอะคือสำหรับยิ้มยิ้มว่าอ่อนเลยสีเนี้ยสวย cinnamon คืออันเนี้ยพูดก่อนว่ามันเป็นมีฮัตเตอร์มันเป็นลิปแต่เขา
ลิป
บล็อกเกอร์คนเนี้ยมดใช่ไหมพี่มด cinnamon เขาบอกว่าเอามา contour มา shading ได้และฉันก็ใช้ตามแล้วฉันค้นพบว่ามันดีค่ะมันดีจริงมันดีจริงเฮ้ยมันดีจริงคือแบบมันติดสีมันชัดด้วยความที่มันเป็นลิปแต่มันข้อเสียคือมันเป็นลิปเนื้อ
เป็นไง จริงเหรอต้องไปซื้อละ
matte ไงมันก็จะแห้งเร็ว
แห้งเร็วใช่ไหม
ใช่คือคุณไม่สามารถแบบปืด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 ตืดตืดไม่ได้ไงคุณต้องแบบปุ๊บ
แล้วก็แบบ
เกลี่ยเลยไงไม่งั้นจะเป็นคราบแต่คือมันดีสีมันทนชัดแบบโอเคเลยอะจริง
เอา จริงเหรอเออ
เพราะว่าเคยทาปากสีนี้รู้สึกอะเอาเนี้ยแหละอันเดิมสีน้ำตาลเพราะว่าแต่จริงๆอะเอาอันเนี้ยทั้งหน้าจริงหยิบมาปุ๊บทั้งหน้า
palette เดียวทั้งหน้า
ถูกด้วย100
ต้องปัดจูบไหม
เวลา contour ก็ตรงเนี้ยมันอย่างเงี้ยเปิดหันหน้ามาหน่อยค่ะ อย่างเงี้ยปัดไป อย่าปัดเยอะเดี๋ยวจะไม่ควรใช้เข้มไปนะผมควรจะ shading ไม่ควรใช้เข้มไปจริงมันจะดูหลอกจะดูแบบรออะไรแบบมันจะดูตกใจไปนะ
ออก
แล้วก็ทำการไลฟ์ไปตอนแรกแล้วไง แล้วอย่างนี้แล้วสำหรับเสร็จแล้วใช่ไหมชอบเอาแป้งเอ้ยเอาแป้ง มันจะได้ดูแบบธรรมชาติมันแต่งให้ผิวต่อแล้วกันนี้จะปัดแก้มนะคะ ปัดแก้ม
ไม่ค่อยปัดแก้มเลยอะ
เก่งไม่ควรไม่ปัดแก้มใช่ป่ะล่ะ matte blush sheet ตัวนี้ดีมาก
เฮ้ยสีน่ารักอะ
สีแต่มันปัดแล้วไม่ต้องตกใจมันไม่ได้ม่วงขนาดนี้มันจะแบบชมพูชมพูมันไม่ได้ขนาดนั้นบ้ายิ้มปกติเนี่ยเป็น
แก้มม่วง
signature ของฉันฉันจะชอบปัดแก้มใต้ตา
ไป
แล้วเพื่อนก็จะทักว่า มึงโดนสายตามาเหรอจิตอะต้องแบบว่าอย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ยคือแบบอย่างเงี้ย แล้วยิ่งชัดๆเนี่ยอย่างเงี้ยตูดลิงอย่างเงี้ยโอเคสวย เห็นไหมเนี่ยคือปกติคือสีแก้มต้องชัด
น่ารักอะ
เพราะว่าอันอื่นเราจะไม่แน่นเราจะแน่นแค่เนี้ยแค่สีแก้ม
สีเนี้ยน่ารักอะ
เนี่ย มันต้องแบบใต้ตาประมาณนี้นะดูเหมือนคนป่วยนั่นแหละชอบใส่แก้มเสร็จแล้วใช่ไหมคะสิ่งอันนี้ก็คือมันคือ Becca นะ Becca แบบจิ๋วอะไว้สำหรับแบบ travel อะ travel set ที่เขาออกมาตอน
เออ
holiday ปีใหม่เงี้ยโลกไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นไม่แคร์กฎของการปัดไฮไลท์
ยิ่งถ้าปัดตอนหน้าปิด
ก็คือมันที่ยิ้มปัดแค่เพราะอะไรรู้ป่ะยิ้มมาชอบปัดไฮไลท์ทับนี่มันเป็นเนื้อ matte อย่างเงี้ยยิ้มจะชอบปัดไฮไลท์ทับแล้วมันจะดูแบบเนี่ยจะดูแบบสีอ่อนลงแล้วอะจะดูแบบ
เออ
เบาๆอะมันจะดูแบบไม่โดดเด่นไปไงแล้วก็ปัดหน้าผาก ปัดตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะทุกคน เราก็ต้องไว้อย่างนี้นะ ก็แตะจมูก ปากกระจับต้องมา ยิ้มมาชอบทาก่อนทาลิปพอยิ้มไม่ชอบปากกระจับที่มันชัดไปไง
อ๋อ
นั่นแหละแล้วก็ แล้วก็ลงคิ้ว เนี่ยคือเสร็จแล้ว นี่แค่นี้นะคะเห็นไหม เนี่ยแค่นี้แหละคือแต่งแค่นี้แต่แต่งนานเพราะว่าเมามอยใสๆไงยิ้มก็เลยทาที่นี่ คือชอบทา tint มากกว่ารู้สึกมันทาง่ายดิอ่ะแบบ แล้วเป็นคนแบบเหมือนเป็นตะกร้อยอ่ะกูต้องปากแดงไว้ก่อน เอาเมมค่ะ แล้วก็คือใช้คัตเตอร์ตัดเลยก็ไม่ใช้ก็เอาเนี่ย อ่ะ ถ้ามันไม่ติดใช่ปะทำยังไงรู้ปะนี่เอา เบนฉันชอบทาอย่างเงี้ยฉันไม่ชอบทาแบบเต็มๆถ้าทาเต็มๆจะทาแบบจิ้มจุ่มอะแล้วนี่คือแต่งแบบปกติ คือแต่งแบบว่าปกติ
นี่ค่ะ
นี่คือแบบแต่งแบบนี้นี่คือสไตล์ยิ้มอะติมาแต่งให้เสร็จโอเค
สีน้ำส้มมีกาอันนี้ไม่เคยใช้ก็เลยใช้อีกแล้ว
ใช่แล้ว
อะไรไม่รู้อะเดี๋ยวนะ BH Cosmetic
ยี่ห้อนึงรู้จักไม่มีในไทยปะ
เออไม่มีฝาก สีอันเนี้ย เดี๋ยวรู้เลย กับแปรงปัดแก้ม ปัดแบบข้างหลังอะปัดหน้าข้างหน้าก็แล้วแต่อารมณ์ถ้าปัดสีชมพูจะปัดข้างหน้าถ้าไม่ใช่สีชมพูจะไม่ปัด
อ๋อแก้มชมพูอย่างเงี้ยเหรอ
คือถ้าข้างหน้าจะใช้เป็นสีชมพู
โอเคเข้าใจแต่ปกติเอาจริงฉันปัดแก้มสามสีเลย
ไม่ปัดเลย
คือจะปัดชมพูแล้วก็ออกส้มๆเวลาว่างนะเว้ยแล้วแต่เวลาว่างนะเว้ยไม่ใช่ว่าแบบ
แก้มปัดแค่เนี้ย
ตื่น7 โมงแล้วมีเรียน9 โมงอย่างนี้แล้วบ้านแบบว่าอยู่แบบรอแบบคนละโยชน์เธอปัดสามสีไม่ใช่เลย
มานั่งปัด ใช้สองตัวอันนี้คือใช้กับ จมูก
มีแยกด้วยนะคะจมูกอะ
ใช้กับจมูกเพราะว่าสีมันแบบมันเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรสีมัน
ชมพูไฮไลท์ฟองชมพู
มันชัดๆอะนิวค่ะแก้มมาปัด แก้ม อันนี้ใช้สี
Urban Decay
ใช่
สามหลุมในตำนานที่แบบว่า
ใช่ ไม่เอาไม่เอาใช้มันก็ติดตะกร้ามา
บอกไม่เอาไม่เอา
อันนี้ก็แบบปัดซ้ำไปอีก
ไปถึง Sephora นะคะอีนี่ยังแบบว่าเอาว่าตามมีตามเกิดกดหาอะไรได้ก็เอาไว้ก่อน
ให้มันแบบว่า
ชอบอะไรมากไม่รู้ว่าทุกอย่างต้องแบบ
วิงวิงอะ
แล้วเราเป็นคนรู้สึกบูดาเปสต์นั่นแหละสีเลย
เฮ้ยแต่ว่าเรายังแยกมาเลย
นางไปเอามาจาก Sephora ใช่ไหม
ฟังขโมยมาซื้อมาดิเป็นจีน
จริงๆไปหยิบ Sephora ก็ไม่มีใครรู้นะเว้ยชอบ Sephora อย่างหนึ่งถ้าใครคิดจะซื้อ counter brand อะไป Sephora เถอะ เขาพนักงานนี่คือแบบดีงามและนี่นะคะก็คือ finish look นี่คือที่ปิ่มแต่งให้ มีความขนตาหนาแพรเบอร์ 8เลยนะคะ
ขนตาต้องมา อายแชโดว์ลิป
นี่ก็แบบใสๆใสๆ
ไปดูชอบ
everyday look นะคะคนทุกคนคงจะไม่แต่งอย่างนี้ไปเดินตลาดแล้วนะคะ นี่ก็คือแน่นเกินนะ และนี่นะคะก็คือ finish look ของพวกเรานะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็ Subscribe Channel ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำวิดีโอแบบว่าเมาท์มอยหรือแบบวิดีโออะไรก็แล้วแต่ใดๆในโลกคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะถ้าเกิดอันไหนที่เราสองคนทำได้นะคือเราก็จะทำให้นะคะโอเคสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย อะไรอ่ะเอออัดไปแล้วคือไม่มีคืออะไรถ้าไม่จับโฟกัสเหรอวะนี่นักเก็ตสองที่แบบ
เออเดือนวะ
กูนึกว่ามันจะขึ้นคือแบบมึงมันมาจากอเมริกาจริงเหรอวะ
import เว้ยตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีเซฟอร่าในไทย
ดูนะตาใช่ไหม
หายเลย
เออเป็นตาสองชั้นแต่สองชั้นหลบในไงมันจะหายเพราะงั้นอ่ะแกต้องแต่งขึ้นมาถึงคิ้วฉันอ่ะ
ทุกอย่างหายหมดเลยอะ